ครับผมครับสวัสดีครับ มาพบกับอ้ายเทอด อินดี้ครับเนื่องจากห่างเหินมาโดนครับ มืออาจจะสั่น ครับถือกล่องไหนขอโทษขออภัยมาก่อนเด้อ มื้อนี้ มาเบิ่งแนวกินแลงครับ ครับมาแต่หุงข้าวครับโอ้นึ่งข้าวครับ อิหยังเหมียว ฮะ ฮะ เอ้า นี่ครับหม้อต้มเส้นครับ เดี๋ยวผมหาแนวตักให้เบิ่งนิดนึงครับ เนี่ย ต้มเส้นครับ สุดยอด ฝีมือแม่ผมเอง สามมื้อนี้ แม่ได้ตีนไก่มายำครับ เน้นยำตีนไก่ใส่ หยังบุ ครับ
ไปซื้อเห็ดยังบ่รู้
นี่มะเขือเทศก็ซอยแล้วครับ
เอา
กับเขาเอิ้นหยังก่อนนี่
ไหน หัวหอมใหญ่เลย
หัวหอมใหญ่เนาะ หัวหอมใหญ่ซอย ครับตีนไก่
แป้งนัวด้วยดิ
ใส่หยังแล้วนี่
แป้งนัวสิ
ผงนัว บ่ที่เรียกกันเป็นน้ำนี่ใส่สไปซ์บ่
สไปซ์กับกระเทียมดอง
สไปซ์กับน้ำกระเทียมดองครับ
เกลือไปใช่ไหม
ฮะ เกลืออยู่ใส่แล้วหาก่อนเนาะ อะไรอะไรอะไรข้างหลังอะไร อ้วนมานี่เร็ว มานี่เลย มานี่เลยมานี่เลยจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อย
สวัสดีค่ะ
ขอมือหน่อยเร็วๆ
น่ะ สวัสดีค่ะ อ่อนครับขี้อ่อนมากครับ มา
เอาน้อง รสดีไปใส่ว่ะ
ครับ ใส่รสดีครับ ผงปรุงรสครับ
หอม
แล้วก็หอม หยวกหยวกเข้ากันครับมันเป็นจั่งใด
เอามันคือจังบ่นี่ว่ะมันคือว่าแดง แสดงว่าเขาขาดซอสพริกนี่เนาะ
แม่นขาดบักพริกนี่เนาะ
อุ้ยบักพริกให้ต่ำเนาะโอ้หมดหลายอย่าง ใส่พริกสด ป๊าดโถ
ใส่พริกลงไปครับอันนี้
ชิมกัน โอ้ย โอ้ยเปล่าตายเด้อผมบ่ทันได้ชิม
ว้าย แซ่บบ่
แซ่บเลยชิมมึงเถอะเนี่ย
มาครับ ไผก็อย่าฟ้าวตายครับ มาซิมก่อน แซ่บครับ มาครับกินข้าวแลงพร้อมกันครับ มื้อนี้ ให้น้องเพิ่นมากินข้าวนำครับหลังจาก ไปเฮ็ด ไปเอาแนวกินอยู่เรือนมาครับแม่เฮ็ดยำมาครับ อ่อมเขียดครับ ไหนอ้วน อิหยังลูก ครับสวัสดีครับ แพ้มากินข้าวไหมแพ้ นี่ครับ อ่อมเขียด กับยำครับ ยำตีนไก่ครับ กินไหมหายัง อ้าวได้สมบ่แพ้ ครับเนี่ยครับเฮ็ดสมหมูพอดีครับเฮ็ดเองกินเองครับ นี่ นั่นอ้วนอ้วน อะไรอ้วนออกมานี่อ้วนมานั่งนี่มานี่ มานี่ กินไหม อย่าเฝ้าตายเด้อแม่บอกเฮ็ดว่า แซ่บอีดีครับ กินกิน เอาก่อน เป็นไงครับ นี่ ครับซีมบอมเขียดก่อนครับ แซ่บครับ ไปยัง
อัพรอก
ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับ เอามายัง บู
สู้
ยังสูงไม่เลย ครับจิ้มสุ่มหมูมันครับ แม่ว่าพอดีแล้ว
เยี่ยมกัน
ลืม เป็นไง ยกโป้ แถมก้อย
มาเลย
เสียบเรียบสมู มันก็ดีเลยครับ มาก บัวเนี่ย กินก็บ่ปากไง แต่ผสม
แซ่บ
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ คลิปมื้อนี้อาจจะ บ่สมบูรณ์แบบปานใดครับแต่ว่าอยากให้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับ ว่าครอบครัวผมเป็นจั่งใด อยู่จั่งใด สไตล์ มันบ้านสองหลังครับมันอยู่ติดใกล้ๆกัน บ่ได้เฮ็ด แนวกินนั่นครับเอามากินพี่ ท่านเฮ็ดครัวอยู่เรือนหลังนี้ครับ ครับ เดี๋ยวผมสิพยายามพัฒนา ให้ดีขึ้นมากกว่าเก่าครับ ว่าอิหยังอิหยังก็ทันได้พร้อมปานใดครับ ยังเป็นมือสมัครเล่นอยู่ครับ แซ่บถูกหมูครับ น้องอ้วน ไม่อยากกินข้าวบ่ลูก เดี๋ยว วันนี้นะกินได้ เดี๋ยวไปทอดไข่ให้กินดอก กินข้าวมันยังไงเร็ว กินข้าวมันยังไง โอ้ยตีคิวเลยเนาะว่า บ่
ไม่รู้
อิหยัง
ไม่รู้
เลขบ่
อืม
แม่งเมียบ่
อืม สินอนทำไมบ่
ว่ามื้ออื่นก็ไปโรงเรียนนะ
แกงทำไม
แกงเอาไหม
แซ่บอยู่เด้แกงกะทิเด้ มันมีนั่งมาให้เลยของบาย แกงใส่ข้าว อาหารภาคใต้
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ผมจะขอปิดคลิป ไว้เพียงเท่านี้ครับเบิ่งบรรยากาศแค่นิดๆหน่อยๆก็คือครับ เอ้า
เอาเยี่ยมแล้วครับ เสื้อผ้าแม่ผมก็ซักให้นุ่งครับ
อืม กินไหม เอามาครับไผ่เนี่ย